Second dose พร้อมไหม
พร้อม
Let's go.
Let's go.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ขวัญพายายมาฉีดวัคซีนไฟเซอร์ที่ไรเอทใกล้บ้านครั้งนี้เป็นเข็มที่สองแล้วค่ะ ก่อนที่จะมารับวัคซีน ขวัญก็ได้ทำการลงทะเบียนที่เว็บไซต์ไรเอทใกล้บ้านไว้แล้วนะคะ ไปชมกันค่ะว่าการมารับวัคซีนที่ไรเอทมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง หลังจากได้ลงทะเบียนในเว็บไซต์แล้วเราก็แค่มาให้ตรงเวลานัด พอมาถึงเราแค่แจ้งชื่อแล้วก็นั่งรอนะคะ นั่งรอไม่นานเภสัชก็เดินมาเรียกชื่อยายค่ะ ขวัญเลือกเป็นไฟเซอร์ให้ยาย เพราะไฟเซอร์มีประสิทธิภาพปกป้องไม่ให้ติดเชื้อไวรัสได้ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และยายมีอายุเยอะแล้ว เลยอยากเลือกวัคซีนที่มีประสิทธิภาพคุ้มครองให้ยายได้มากที่สุดค่ะ ก่อนจะลงเข็มนะคะ เภสัชเขาก็ได้มีการตรวจเช็คอีกรอบนะคะ ว่าวันนี้ยายมารับไฟเซอร์เป็น second dose จริงหรือเปล่า หลังจากเภสัชตรวจเช็คมั่นใจแล้วนะคะว่ายายมารับไฟเซอร์เป็น second dose นะคะ เขาก็ได้มีการพูดคุยกับยายนะคะ เพื่อให้ยายไม่รู้สึกเกร็งนะนั่นเองนะคะ ก่อนที่จะลงเข็มนะคะ เขาก็จะถามยายว่าเมื่อ first dose เนี่ยยายมีอาการอย่างไรบ้าง มีคำถามอะไรจะถามฉันไหม ยายก็ตอบไปเช่นเดิมค่ะว่า I am fine no thank you นะคะ ทุกๆ ครั้งก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับวัคซีนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น flu วัคซีนหรือว่าโควิดวัคซีน ขวัญอยากให้เพื่อนๆเนี่ยทำการผ่อนคลายกล้ามเนื้อให้ได้มากที่สุดนะคะ อย่าเกร็งนะคะ ไม่งั้นน่ะจะเจ็บ หลังจากฉีดเสร็จเขาก็ให้ยายมานั่งพักเป็นเวลา สิบห้า นาทีนะคะ เพื่อดูอาการว่ายายมีอาการมึนหัวหรือเปล่า ระหว่างที่นั่งรอก็ให้แกว่งแขนไปด้วย ต่อมาเรามาดูกันนะคะว่าการเตรียมตัวก่อนและหลังรับวัคซีนของผู้สูงวัยควรทำอย่างไรบ้าง ถ้าผู้ใหญ่ที่บ้านมีโรคประจำตัวนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองปรึกษาคุณหมอก่อนที่จะรับวัคซีนนะคะ ลองดูว่าคุณหมอให้ความคิดเห็นว่ายังไงบ้าง สอง ให้ดื่มน้ำเยอะๆ อย่าให้ร่างกายขาดน้ำนะคะ สาม นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ สี่ ทานของที่มีประโยชน์เน้นพวกโปรตีน เพราะโปรตีนจะช่วยให้การฟื้นตัวเร็วขึ้นจากอาการป่วยหลังรับวัคซีนค่ะ ต่อมาหลังรับวัคซีนแล้วควรปฏิบัติตัวอย่างไรบ้าง ดื่มน้ำเยอะๆเช่นเคยนะคะ อย่าให้ร่างกายขาดน้ำเป็นอันขาด หลังจากฉีดวัคซีนแล้วเราจะมีการเจ็บที่แขนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องแกว่งแขนบ่อยๆนะคะ พักผ่อนเยอะๆนะคะ เพราะอาจจะมีอาการเป็นไข้ได้ ต่อมาถ้ารู้สึกว่ามีอาการเป็นไข้หรือเป็นไข้ ให้จิบวิตามินซีผสมน้ำบ่อยๆนะคะ เช่นเคยค่ะ อย่าลืมทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ข้อสุดท้ายข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ อย่าเพิ่งรีบทานยานะคะ ลองปล่อยให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาก่อนนะคะ ถ้ารู้สึกว่าร่างกายไม่ไหวจริงๆ ค่อยทานค่ะ
สึกว่า
เข็มแรกอะ
เออ ตึงแขนนิดหน่ อย แล้วก็มึน แล้วก็นอน
อืม
เพราะมันฉีดตอนเย็นไง
อ๋อฮะ
แล้วก็นอนปกติ
พอตื่นมา
ตื่นเช้าขึ้นมาปวดแขน
อือฮึ
แล้วมีอาการผะอืดผะอม
อืม
แล้วก็รู้สึกแบบว่าเพลียๆเหนื่อยๆร่างกายรู้สึกแบบแปลกๆอืม
อ่อนเพลีย
แล้วก็กินน้ำ
อือฮึ กินน้ำแล้วแม่ทำอะไรอีก
กินน้ำกินวิตามินซี แล้วก็นอนเนี่ย
ไม่ได้กินพาราใช่ไหม
ไม่ ไม่ได้กินยาอะไรเลยแล้วก็
ไม่โอเค อือฮึนอกจากนั้นอ๋อฮะ แล้วก็อาการค่อยดีขึ้นประมาณกี่วัน
นอน
สองวันสามวัน
สามถึงสี่วัน
สามสี่วัน อืมนานเหมือนกัน
สำหรับคนมีอายุขนาดนี้
เออ ก็ใช้เวลานาน
ใช่
โอเค แล้วเข็มที่สองอ่ะ
เข็มที่สองก็ปวดแขน
อือฮึ แค่นี้
ปวดแขน
มีเพลียไหม
ไม่เพลียเท่าไหร่ รู้สึกมันจะตื่นเต้นเข็มแรกหรือเปล่าไม่รู้นะ
<laughs> ก็เลยเป็นไข้
เข็มสองมารู้สึกตั้งท่าแล้วรู้สึกโอเค
เออ ก็ก็ภูมิต้านทานแม่ก็แข็งแกร่งขึ้นไงมันก็เลยแบบว่า
อืม
สู้อะไรนะ ก็เลยแบบว่าสู้รบตบมือกับเข็มสองได้เออ
อื ม
เข็มแรกมันยังไม่มีภูมิไง พอฉีดเข้าไปร่างกายมันแปลกในสิ่งที่เหมือนเหมือนเป็นสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในร่างกาย ร่างกายมันก็มี react ออกมา มันคือเป็นเรื่องปกติ
อืม
แต่ว่าคนอายุเยอะอะ react อาจจะแบบมากกว่าคนที่
ลิ
วัยรุ่นแล้วก็การที่เอ่อ recovery อะคือเขาเรียกว่าอะไร หายช้าอาจจะใช้เวลา
อืม
นานกว่า เออ โอเค แค่นี้แหละ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ